พระโอวาทพระพุทธจี้กง บทพินิจจิตญาณร้อยแปด ข้อที่หก เจ้าคิดว่าตนบำเพ็ญมีรากฐานมั่นคงแล้ว แต่กลับรับใช้ผู้อื่นอย่างเกียจคร้าน นี่คือภาพสะท้อนถึงการบำเพ็ญที่ขาดการปฏิบัติจริงในการช่วยเหลือผู้อื่น จงตระหนักว่าการบำเพ็ญธรรมที่แท้จริงนั้น ไม่ได้วัดกันที่ความรู้สึกว่าตนมีรากฐานมั่นคงเพียงใด แต่วัดที่การนำธรรมะมาปฏิบัติในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการรับใช้และช่วยเหลือผู้อื่น การที่เจ้ารับใช้ผู้อื่นอย่างเกียจคร้าน แสดงให้เห็นว่าเจ้ายังขาดความเข้าใจในแก่นแท้ของการบำเพ็ญ อย่าหลงคิดว่าการมีความรู้หรือการปฏิบัติส่วนตัว คือเป้าหมายสูงสุดของการบำเพ็ญ แท้จริงแล้ว การนำธรรมะมาใช้เพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่นต่างหาก ที่เป็นแก่นแท้ของการปฏิบัติ การบำเพ็ญที่แท้ต้องฝึกให้จิตใจมีความเมตตา กรุณา และความขยันหมั่นเพียรในการช่วยเหลือผู้อื่น ฝึกรับใช้ผู้อื่นด้วยความยินดีและการกระตือรือร้น เสมือนแม่น้ำที่ไหลรินอยู่เสมอ หล่อเลี้ยงสรรพชีวิตโดยไม่เลือกที่รักมักที่ชัง เจ้าจะพบว่าเมื่อเรารับใช้ผู้อื่นด้วยใจที่เบิกบาน ความสุขและความเจริญในธรรมจะเพิ่มพูนขึ้น ผู้ที่บำเพ็ญอย่างแท้จริงนั้น ย่อมมีรากฐานที่มั่นคง ทั้งในด้านความรู้และการปฏิบัติ สามารถรับใช้ผู้อื่นด้วยความกระตือรือร้นและเต็มใจ โดยเห็นว่าการรับใช้เป็นโอกาสในการฝึกฝนตนเอง และเป็นการแสดงออกถึงความเมตตากรุณา ไม่ใช่ภาระหรือสิ่งที่น่าเบื่อหน่าย ดั่งต้นไม้ที่ยิ่งแผ่กิ่งก้านสูงเท่าใด ก็ยิ่งต้องหยั่งรากลึกลงไปในดินมากเท่านั้น ฉันใด ผู้ที่บำเพ็ญธรรมจนมีรากฐานมั่นคงอย่างแท้จริง ก็ยิ่งต้องน้อมตนลงเพื่อรับใช้ผู้อื่นมากขึ้นฉันนั้น การรับใช้ผู้อื่นด้วยความขยันขันแข็ง ไม่ใช่การลดคุณค่าของตน แต่เป็นการยกระดับจิตวิญญาณให้สูงขึ้น เพราะในการให้นั้นเอง เรากลับได้รับมากกว่าที่เราให้ รากฐานที่แท้จริงของการบำเพ็ญ จึงไม่ได้อยู่ที่ความรู้หรือการปฏิบัติส่วนตัว แต่อยู่ที่ความสามารถในการมอบตนเองเพื่อประโยชน์สุขของผู้อื่นอย่างไม่มีเงื่อนไข นั่นคือความสูงส่งที่แท้จริงของผู้บำเพ็ญ ผู้ที่เข้าใจสัจธรรมอย่างลึกซึ้งย่อมตระหนักว่า ตนเองกับผู้อื่นนั้นไม่ได้แยกจากกัน การช่วยเหลือผู้อื่นจึงเป็นเสมือนการช่วยเหลือตนเอง ในความเป็นหนึ่งเดียวนี้เอง ที่ความทุกข์จะถูกขจัด และความสุขที่แท้จริงจะบังเกิด เมื่อจิตหลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน การบำเพ็ญจะกลายเป็นการหลั่งไหลของเมตตาและปัญญา อย่างเป็นธรรมชาติโดยไม่ต้องพยายาม ติดตามพระโอวาทตอนต่อไปด้วยนะคะ